สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักสิบบน ประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะวางหลักสิบบนนะคะ ระยะประมาณ สิบสี่ งวดด้วยกัน สองตัวนะคะโดยปกติก็จะเป็นสองตัวมาหนึ่งตัวนะ แต่ในที่นี้อาจารย์ทำเป็นสามตัวนะคะ สูตรจะได้ไม่หลุดนะคะ นี่ค่ะ แนวทางของ หลักสิบนะ เน้นไปที่หลักสิบแล้วกันจะใช้แสนคูณด้วยสองหมื่นคูณสองร้อยบนหน่วยบนคูณด้วยสองร้อยครั้งที่สองร้อยครั้งที่สามคูณด้วยสองสิบครั้งที่สาม คูณด้วยสองสิบครั้งที่สี่แล้วก็บวกด้วยห้าคงที่มีค่าเท่ากับ x นะคะแล้วก็บวกสอง ประมาณขนาดนี้แหละสองตัวนี้นะตัวตัวตัวเด่นแล้วอีกตัวหนึ่งก็จะบวกด้วยสามจะเน้นที่สองตัวข้างหน้านี้นะ เดี๋ยวดูทางเลขแล้วก็จะเข้าใจนะคะ งวดนี้อาจจะเลือกง่ายค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ทราบจะเดินหรือเปล่านะ มาเริ่มตั้งแต่งวดแรกเลยนะงวดที่หนึ่งนะคะ อาจารย์แกะสูตรมาให้เรียบร้อยเลยนะคะตั้งแต่งวดที่ออกเจ็ดห้าเจ็ดระยะก็ถือว่ายาวอยู่นะสิบ สิบสี่สิบห้างวดเนี่ย ศูนย์เก้าเจ็ด ให้เจ็ดห้าเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเราลองมา งวดแรกเนี่ยอาจารย์ก็แกะมาให้นะคะเรียบร้อยแล้วมันจะได้ที่สองสี่เจ็ดนะคะแล้วมันออกเจ็ดห้าเจ็ดอันนี้มันจะไปอยู่ร้อยกับอยู่หน่วยนะคะงวดแรกเนี่ย แต่เราเริ่มใช้จริงๆก็เอาเป็น งวดที่สองแล้วกันเพราะถ้าเป็นงวดที่สองมันจะ มันจะมาที่หลักสิบเกือบทุกงวดเลยนะคะทุกงวดเลยหลักสิบนะ อ่าเรามาดูงวดที่สองเลยเนาะตรงที่ออกเจ็ดห้าเจ็ดนะคะ แสนก็คือสามสองหกนะตัวนี้เลยนะเราเริ่มเราเริ่มใช้ตั้งแต่ งวดที่สองนี่นะคะ เออแสนสามสองหกหมื่นห้าสองสิบ ร้อยบนเจ็ด หน่วยบนเจ็ดสองสิบสี่ ร้อยครั้งที่สองสี่ ร้อยครั้งที่สามเก้าคูณสองเป็นสิบแปด สิบครั้งที่สามหกคูณสองเป็นสิบสอง สิบครั้งที่สี่เลขแปดแล้วห้าคงที่ ทำการบวกกันหกศูนย์เจ็ดสี่นี่ก็เป็น สิบเจ็ด เจ็ดกับสี่เป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวก แปดเป็นเก้า เก้ากับห้าก็เป็นสิบสี่ได้สี่บวกสองเป็นหกบวกสามเป็นเก้าออกห้าสี่สี่นะ เราจะเริ่ม ดู เอ่อตั้งแต่ งวดที่นี่ค่ะเอาเป็น งวดที่สองนะคะเลขสี่ตัวนี้ เอาไว้ที่หลักสิบเลยนะคะ เอาอาจารย์จะเน้นสิบนะไม่เป็นสิบหน่วยนะคะเน้นสิบให้ดูนะคะต่อไปงวดที่สามก็แกะเหมือนเดิมนะได้ได้เจ็ดเก้าสองนะออกเก้าเจ็ดเก้าใช่ไหมอันนี้ก็จะมีหลักสิบที่เป็นเลขเจ็ด มีเก้าด้วยนะคะแบบนี้แต่ว่าอาจารย์ลองเน้น เฉพาะทางที่เป็น หลักสิบ ต่อไปงวดที่สี่นะคะ งวดที่สี่แกะสูตรออกมาได้หกแปดหนึ่งออกศูนย์หกสามเนี่ยได้เลขหก งวดที่ห้า เก้าหนึ่งสี่ออกสามเก้าห้าฮะก็ได้ที่เลขเก้านะคะ ทางเดินมันจะ เก่งที่สองตัวข้างหน้านะคะ แถวหนึ่งกับแถวสองนี่แหละ แล้วก็งวดที่หกนะคะโดยเฉพาะแถวแรกเนี่ยค่ะ หกศูนย์สามค่ะ งวดที่เจ็ด หกสองหกก็เลขสองแถวแรก งวดที่แปด แปดศูนย์สามก็เลขแปด งวดที่เก้าเก้า ห้าเก้าแปดนะคะเลขเก้านะคะ แล้วมันก็จะ หนีมาเป็นแถวที่สอง หนึ่งหนึ่งหกนะคะตรงนี้ ถ้าเอาแค่สองแถวนะเอาแค่สองแถวเป็นหลักงวดที่สิบเอ็ดเนี่ยออก หกเก้าศูนย์หกมันจะมาอยู่ที่หลักร้อยนะคะ แล้วก็เก้า ตัวนี้เนาะ เป็นแถวที่สาม ถ้าเราคิดว่ามันหลุดนะคะท่านผู้ชม นี่ บวกสองสี่บวกสองเป็นหกบวกสามเป็นเก้านะหกเก้าศูนย์ใช่ไหมถ้าเราคิดว่า เริ่มเข้าตั้งแต่งวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ งวดที่หนึ่งนี่นะคะแล้วเราก็ไล่มา สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า งวดนี้นะถ้าเราคิดสองตัวนี้นะสี่กับหกคิดว่าถ้ามันงวดที่สิบ คิดว่าถ้าเกิดมันหลุดนะคะท่านผู้ชม ให้มันเป็นหลุดอย่างเงี้ยนะเราก็จะใช้แค่สองตัวนะ เราจะใช้แค่สองตัวนี้เราเป็นงวดนี้ก็จะเป็นหลุดไปนะคะหลุด เริ่มจริงๆตั้งแต่งวดที่ออกห้าสี่สี่ไล่มานะงวดเนี้ยหลุดนะคะหลุดเพราะว่าถ้าเราไม่เอาตัวหลังนี่นะ มันจะเดินดีแบบแค่สองตัวข้างหน้าเนี่ยที่ที่ผ่านมานี่ค่ะต่อมา งวดที่สิบสองอาจารย์ก็ถอดสูตรมาให้ได้เจ็ดเก้าสองออกห้าเก้าสามเนี่ยมันก็อยู่ตรงเลขเก้านี่นะคะอยู่ในสองแถวนี้ เท่ากับว่าสิบสองงวดเนี่ย สิบงวดเนาะทางเอาฝั่งนี้เป็นหลักนะคะสิบอันนี้เป็นงวดที่สิบเอ็ด งวดที่สิบเอ็ดก็กลับมาเดินต่อนะคะมาเข้าเนี่ย อันนี้เข้าใช่ไหมเข้าแล้วก็หลุดแล้วก็เข้าเลยนะคะจากที่เข้ามาทุกงวดนะ แนวในในแนวทางของหลักสิบนี่นะคะ ต่อมาเราขยับขึ้นไปนะคะมาดูงวดที่ออกห้าศูนย์สี่ เราก็ทำได้เลขศูนย์ นะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย กลับมาจากนี้ย้อนกลับมานะคะแล้วตัวนี้ให้หลุดไปแล้วกันเนี่ย มันก็จะกลับมาเข้าสองตัวนี้ เป็นห้าศูนย์สี่ใช่ไหมเข้าที่เลขศูนย์ นะคะ ต่อไป งวดงวดที่แล้วนะคะเราคำนวณมาได้เป็น แปดกับศูนย์แล้วก็สามเนี่ยออกห้าศูนย์สามเข้าสองตัวนี้ศูนย์สามแต่ถ้าเราเอาหลักสิบเราจะได้เป็นเลขศูนย์อยู่ในสองตัวข้างหน้านี่นะ ตัวนี้ นะ งวดที่สิบสองนะเนี่ย ก็เข้าใช่ไหมเนี่ยสิบสามก็เข้า หลักสิบนะ เราใช้แนวสองตัวเป็นหลักเลยเนาะ มันก็จะเดินค่อนข้างดีนะคะ สองตัวแรกอะตัวแถวที่หนึ่งและแถวที่สองเท่านั้นนะคะ ถ้าลักษณะแบบนี้ก็จะหลุดไปหนึ่งงวดงวดที่สิบเนี่ยนะ เราลองมาคำนวณงวดที่เราจะใช้นี่เลยเนาะ ก็คืองวดที่สิบห้านะคะแต่ฝั่งนี้จะเป็นสิบสี่นะเพราะถ้าอาจารย์เริ่มงวดที่สองเนี่ยแนวทางของหลักสิบเพราะงวดแรกมันจะเป็นร้อยหน่วยค่ะ แล้วก็มาดูเลยนะคะแสนเลขสี่ สี่สองเป็นแปดหมื่นสามสองหก ร้อยบนห้า หน่วยบนสามสองหก ร้อยครั้งที่สองเก้า ร้อยครั้งที่สามหกสองเอ่อร้อยครั้งที่สามเจ็ดสองสิบสี่ สิบครั้งที่สามเจ็ดสองสิบสี่ สิบครั้งที่สี่สี่ยกมาเลยแล้วห้าคงที่ แปดกับหกเป็นสิบสี่เป็นเก้าเป็นสิบห้า ห้ากับเก้าเป็นสิบสี่ สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกหกกับห้าก็เป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสามนะคะ และถ้าบวกสามก็จะเป็นหกลักษณะแบบนี้แล้วถ้าเป็นดับระยะยาวสำหรับงวดนี้นะ อาจารย์เขียนด้วยดินสอนี่นะก็คือแนวทางของดับระยะยาวงวดนี้จะเป็นเลขหกนะคะ ดับระยะยาว สีเขียวไปไหน อันนี้คือแนวทางของดับระยะยาวนะคะ คือเลขหก ก็คือตัวนี้ เลขหกนะคะ พอดีไปอยู่ด้านหลังด้วยเนาะ อันนี้เราก็มาเน้นสองตัวข้างหน้านะคะ ก็คือ หนึ่ง สาม สองตัวนี้นะคะ ถ้าหนึ่ง สาม แล้วเราถ้าเรามาเช็คกับ ครบ ครบสามตัวบนนะ ชุดมาตรฐาน อันนี้คือครบบน ปากกาอาจารย์หายครบบน ครบสามตัวเลยนะ ต้องให้สูตร ต้องให้สูตรนี้เดินด้วยนะคะ คือคือครบสามตัวบนเนี่ย หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า อันนี้เป็นสูตรเก่านะในชุดมาตรฐาน เลขสามนะคะ กับเลขหกมันไม่มีนะคะ อยู่ในนี้มันจะมีตัวเดียวคือเลขหนึ่ง ถ้าสูตรนี้มันมาเนาะ เลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่ง เลขหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ ใช่ไหมนี่ค่ะ เลขหนึ่ง แล้วตัว ตัวที่เราชอบตัวนี้ก็เป็นแนวทางของเลขแปดนะ เลขแปดนะคะ เลขแปดเหมือนจะมี แปด เราทำมาตัวชนได้ที่หลักร้อยนะ แล้วก็ เลขวิ่งที่เราได้จากเลขเด่นตัวเดียวนะ จากชุดเอ่อข้อมูลบนนะคะ ของสามตัวระยะยาว สามตัวเดินดีระยะยาวนะคะ ก็ได้ที่เลขสี่นะคะ ก็จะ จับนะคะ ก็จะได้ชุดเดียวสำหรับตรงนี้ ก็คือแปด หนึ่งฮะ นี่หลักสิบนะ แปด หนึ่ง สี่นะ ชุดนี้อาจารย์เคยจับให้นะคะ ถ้าหนึ่งกับสี่ ตัวนี้ บวกกันเป็นเลขห้า ค่ะ อันนี้มันมันได้อยู่นะคะ แต้มห้านะคะ แต้มเนี่ยได้นะคะ แล้วถ้าเป็นแปด หนึ่ง สี่ เป็นแต้มสามนะ แต้มรวมทั้งหมดเลยเป็นแต้มสาม แต้มสามนะ ก็ได้นะคะท่านผู้ชม แต้มรวมสามตัวก็ได้อยู่นะคะ ก็ถ้าจับแบบนี้นะ ถ้าเอาสูตรนี้เป็นหลักก็จะได้เป็น แปด หนึ่ง สี่นะคะ แต่สำหรับงวดนี้เนาะ เลขดังนะคะ จะมีห้า ห้า ห้าเก้าสี่นะคะ ห้าเก้าสี่ อาจารย์มีสูตร สูตรเขาเรียกอะไรคะ สูตรครบสามตัวบนล่าง ไอ้บนนะ สามตัวบนนะคะ ครบสามตัวบนระยะยาวประมาณสักสามสิบกว่างวดเนาะ สามสิบสี่ สามสิบสามงวด เดี๋ยวอาจารย์จะสไลด์ให้ดูให้ชมแล้วก็มาเคลียร์ตัวเลขกันใน คลิปต่อไปแล้วกันเนาะ แล้วคลิปนี้ก็ดูแนวทางของหลักสิบเนี่ยอาจารย์ลดหน้าจอนะคะ เพื่อให้พิจารณาดูทางของตัวเลขมันก็โอเคอยู่นะคะ สูตรก็ยาวอยู่ นี่ค่ะ ถ้าเราเอาตัวเนี้ยเห็นไหม ตามจริงสูตรตัวสูตรมันจะอยู่ด้านหน้านี่นะคะ แล้วมันก็ยังไปไหนไม่ไกลนะคะ มันก็จะอยู่ขยับอยู่แค่บวกสอง แล้วก็บวกสาม นะคะ ถ้าเราไม่เอาบวกสามยอมให้หลุดงวดหนึ่งมันก็จะอยู่แค่สองตัวข้างหน้านี่นะ หรือเราจะเอาทั้งหมดนี้เลยก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้ามันลงมาตรงนี้ตัวที่เป็นเลขหกเนี่ยมันก็ไม่สวยนะคะ ไม่ไม่สวยสำหรับงวดนี้ และมันก็ไม่มีอยู่ในครบสามตัวด้วยนะ ก็ ก็เลือกได้ง่ายค่ะ ถ้าลักษณะแบบนี้นะ หนึ่งก็มาดูในนี้เลยมีนะคะ สามก็หกไม่มี แล้วเราชอบแปดนะ คู่โต๊ดเราก็คู่แปดสี่นะคะ คู่โต๊ดสำหรับงวดนี้ โต๊ดก็คือ แปดกับสี่ นะ แล้วก็วิ่ง ตัววิ่ง วันนี้ก็สองตัวนะคะ ก็คือเลขสี่กับเลขแปด นี่ค่ะ แล้วที่เราทำไว้ชุดนั้น มันก็พูดถึงเวลามันจะมา มันก็มา อาจารย์ก็ว่ามันก็ยากอยู่นะคะ ตัวที่เราทำได้เป็น เออ สี่แปดเก้าอะเนาะ สี่แปดเก้าอะ ที่เป็นชุดเดียวนะคะ อาจารย์ว่ามันก็ มาไปแล้วสองงวด งวดนี้ก็อาจจะ ไม่มาก็ได้นะ ใครชอบก็ติดไว้ เพราะมันแค่ชุดเดียวเนาะ แต่มันก็ยังอยู่ในตัวนี้นะ เป็นสี่ คือแนวทางของเลขสี่ตัวนี้ แล้วก็เลขแปด แล้วก็เลขเก้า สี่เก้าแปดนี่ค่ะ อาจารย์ชอบลักษณะที่หามาแบบนี้มากกว่านะคะ อันนี้ก็มาเลขสี่นี่ก็มาจาก ตัวเด่นนะ ที่เราหาได้ งวดที่แล้วเราหาตรงนี้ได้เป็นเลขห้า งวดนี้เป็นเลขสี่นะคะ นี่ถ้าเกิดชุดนี้เดินนะท่านผู้ชม ชุดเดียวเลยแปดหนึ่งสี่ แล้วก็ สองตัวก็หนึ่งสี่เลยค่ะ ใครจะไม่เอาหนึ่งสี่จะเป็น ถ้าเป็นหนึ่งเจ็ดเลขสี่ที่เราทำได้ก็ ก็ ก็ต้องเอาเลขสี่มาเป็นหลักร้อยก็ต้องเป็น เออ ไม่ได้เนาะสี่อ๋อคนที่ชอบหนึ่งเจ็ดใช่ไหมก็ต้องเป็นสี่หนึ่งเจ็ดเนาะต้องเป็นสี่หนึ่งเจ็ดนะแต่ว่าอาจารย์ชอบเลขแปดนะ นี่ค่ะชอบชุดนี้ นี่ค่ะ อิงจากสูตรนี้นะ เนี่ยแบบนี้แล้วก็หรือใครจะมาคัดเอาในครบสามตัวนี้ก็ได้นะคะ อันนี้อาจารย์เพียงทำหลักสิบมาฝากให้นะมันเริ่มเข้าดีตั้งแต่งวดเนี่ยที่เป็นเลขหนึ่งนี่นะคะ ไล่มาเลย มันมาได้ทั้งร้อยทั้งทั้งร้อยทั้งหน่วยนะคะแต่ว่าถ้าจำจริงแล้วถ้าตรงนี้ก็หลักสิบทุกงวดเลยนะ ยาวมาจะถึงห้าศูนย์สามนี่เลยเนาะโอเค ตามนี้แหละทำมาฝากให้เฉยๆนะคะ ชอบค่อยจัดไม่ชอบก็ชมเพื่อความบันเทิงอะไรเริงใจอะไรไปนะคะ ก็มีอยู่หลากหลายสูตรนะที่อาจารย์จะนำเสนอให้นะคะ อาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ